สำหรับวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง หญ้านี่เยอะจริงกาด นี่เป็นแตงกวานะครับ ไส้เดือนเพียบ นี่คือ น้ำส้มควันไม้นะครับ ของเก่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนขวดก่อนนะครับ นี่ก็มาคัด ต้นไหนที่เราออกนี่ อันนี้เลยนะครับ ไอ้ เรียกอะไรอะ อุปกรณ์ในการปลูกของเรานะครับ มาดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับ ว่าเขาปลูกกันยังไง แล้วก็ทำเป็นหลุมไปก่อน สำหรับคลิปนี้ ลุงแขกปลูกผักกินเอง EP 4 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ปลูกหอมนะครับ รอดู EP 5 ว่าเราจะไปปลูกอะไรต่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ลุงแขกการ์เด้น